สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้เที่ยวไทย Channel จะมาแนะนำเมนูยอดฮิตที่นิยมสั่งกันมากที่สุด ข้าวผัดกะเพราหมูสับ ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดผัก ข้าวผัดไข่ดาว ข้าวผัดกะเพราหมูกรอบ ข้าวผัดผักบุ้งหมูสับ ข้าวผัดปลาหมึก ข้าวหมูแดง ข้าวมันไก่หมูแดง ผัดไทย ผัดซีอิ๊ว ราดหน้าหมูหมัก ก๋วยจั๊บไก่ และสุดท้าย เกี๊ยวลูกชิ้นหมูแดงครับ